ก็สวัสดีทุกคนเลยนะฮะวันนี้ผมก็จะมาเป็นท่านประธานาธิบดีหนึ่งวันนะฮะ ผมก็เป็นท่านประธานาธิบดีเนี่ย วันนี้อยากเปลี่ยนสีผมอะแต่ผมให้ ลูกน้องผมนะ พาไปตักหน่อยแล้วกันหรือคนขับรถผมนะฮะ ไอ้ลูกน้องอยู่ไหนแล้ววะ
อ๋อฮอมารับแล้วลูกพี่
เอ้ยห้ามเรียกลูกพี่ต้องเรียกอีกอย่าง
อ๋อ อ๋อฮอมารับแล้วครับประธานาธิบดี
เอ้ย <laughs> ลงเป็นหรือเปล่าลงเป็นหรือเปล่าลงเป็นหรือเปล่า
ลง ผมลงมาแล้ว
ทำไมไม่ลงสนามกอล์ฟเนี่ยบอกให้ลงสนามกอล์ฟเนี่ยเดี๋ยวไล่ออกเลย
พื้นที่พื้นที่มันแคบไป
เดี๋ยวไล่ออกเลย ไปเอารถมารับหน่อยลิมูซีน
จอดผมจอดตรงนู้นได้ใช่ไหม
จะจอดเลยโอ้โหไปเอาลิมูซีนมารับหน่อย
คันไหนวะ อ๋อคันนู้น
เลิกดูเลิกดูเลิกดู เอาที่ข้านั่งสบายอ่ะ ฉันต้องนั่งสบายไว้ก่อน นี่เป็นบ้านฉันโอ้โหเดี๋ยวดูไอ้นี่กันดูการทำงานนี่โอ้ยมาเฝ้าบ้านนอนกันหมดเลย เฮ้ยตื่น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 ทำงานไม่ใช่มานอน ทำงาน ทำงานบอกให้ทำงานโอ้โหบอกให้ทำงานอ้าวเลือดอาบเลย อะไรวะ เฮ้ยทำไมมันไม่ทำงานกันมันง่วงนอนกันหมดเลย
เอ้ยทำไมเลือดอาบอะ
มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ ทะเลาะวิวาทมั้งสงสัยง่วงนอน เอ้ยมาเปิดประตูให้หน่อยดิโห หนูต้องพูดเชิญครับท่านหน่อยดิเอ้ยเปิดประตูให้ก่อนเปิดประตู
มันเปิดเองอะ
เปิดเปิดเปิด เปิดเซ่
มันขึ้นได้ด้วยเหรอวะ
ไปไปไป
ลองกดลองกดขึ้นดิ
กดละกดละ
อ๋อถ้าต้องเปิดเองวะไม่งั้นเปิดไม่ได้
<laughs> ไม่เป็นไรชิบหายเอ้ยเดี๋ยวลดเงินเดือนหน่อย ขับห้ามชนด้วยแหละรถคันนี้ซื้อมาแพงเข้าใจนะ ไอ้ลูกน้อง ออกไปตรงที่มาร์กอ่ะ
กูรถท่านโคตรช้าเลย
รถมันอย่างนี้แหละ ดูภายในหน่อย ไม่ได้นั่งนานนะรุ่นนี้
อ๋อแม่งปิดกระจกนี่หว่า
พาไปตัดผมหน่อยเดี๋ยวพาไปตัดผมหน่อยพาไปตัดผมหน่อย
ภายใน ภายใน ภาย ภายในนั่งสบายใช่ป่ะครับท่าน
เอ้ยเพิ่มแอร์หน่อยดิโอ้โหไม่มีแอร์เลยว่ะแอร์ไม่ค่อยเย็นว่ะ เพิ่มแอร์หน่อย
ผมจะไปรู้เหรอ ผมไม่รู้
เอ้ยมึงทำงานอะไรวะเดี๋ยวเราหักเงินเดือนแล้วเนี่ยโอ้โหไม่ได้เรื่องเลย คอนโดนี่เคยมาดูเยี่ยมบ้างเหรอเนี่ยขวามือ
ไม่ครับ
CNP เนี่ย โอ้ ผมบินไปดูไบมาเนี่ยไม่ดูให้กันเลย
ใบมันเป็นสีอะไรอะท่าน
สีเขียวๆอะถ้ามันแห้งมันก็จะออกน้ำตาลนะ
อ๋อนั่นก็แสดงว่าท่านดูใบถูกแล้ว
เอ้ยผมอยากตีเทนนิสว่ะเดี๋ยวพึ่งดีกว่าผมอยากตีเทนนิสว่ะ เอาผมไปตีเทนนิสสักลูกเลย
เฮ้ยรถเอ้ย เหมือนเฮลิคอปเตอร์ผมโดนยึดแล้วนะ
ฮะ อ๋อ
จอดผิด
ผมโทรสั่งไปเฮ้ยขับรถอะไรเนี่ยย้อนไม่ได้โธ่ขับรถเป็นเปล่า
เลยเลยเลยผมเลย
โอ้ เอ้ยอย่าชนนะคันนี้แพง คันนี้ด้วยกี่ล้านเนี่ยซื้อมาเกือบ300 ล้านนั่นแหละ แพงเพราะมันยาวนะ ขอเปลี่ยนสีผมแป๊บนึง
ได้ท่านได้เดี๋ยวผมกลับรถก่อน
โอ้โหมึงต้องไปกลับขนาดไหนเนี่ยมึงเพิ่งจะแบบวันนี้
นี่ นี่กลับอย่างนี้เลย
โอ้โห เราประธานาธิบดี จอดได้นะ
เฮ้ยท่านมันให้จอดแนวขวางอ่ะ
เอ้ยไม่เป็นไรเรารถเราแบบมีพีอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เราต้องทำตามเขา
<laughs> จอดงี้เลยเหรอ ไง
ล้ำวะไม่ล้ำเนาะ
มาเปิดประตูให้หน่อยมาเปิดประตูให้หน่อย มีพรมเปล่า
ไม่ล้ำเท่า ไม่ล้ำเท่าไหร่หรอกเปิด
เปิด ประตูได้ปะ
เปิดไม่เปิดไม่ได้วะท่าน
เออ <laughs> เปิดเองก็ได้ไอ้หาเอ้ยกระจกโบเลย
<laughs>
ร้านนี้ตัดผมดีป่ะเนี่ย
ดีดีถ้าผมตัดร้านนี้อยู่เหมือนกัน
เช็คหน่อยเช็คหน่อยก็เก้าอี้สะอาดเปล่า
Come on in, honey.
เช็ดแล้วเช็ดแล้วนี่เงาวิ่งอยู่ อันนึง
You looking to get a haircut?
เอาตัวไหนตัวไหนต้องนั่งตัวไหนเนี่ย
ต้องนั่งตัวกลางต้องนั่งตัวกลาง
โอเคโอเค
Let's see what you like.
ตัดด้วยป่ะเราอ่ะเดี๋ยวจ่ายให้
ผมต้องรอท่านตัดเสร็จก่อนมันตัดไม่ได้
ขอไวๆนะ
Okay.
นี่จะมาเปลี่ยนสีเฉย จะมาเปลี่ยนสีเฉย เบื่อสีเอา ประธานไม่ตัดหัวเกรียน บ้าเปล่า เฮ้ยเราต้องสีเดียวกันจะเอาสีอะไรจะเอาสีอะไรให้ลูกน้องเลือกเลย ให้ลูกน้องเลือกเลย สีชมพูแล้วกันเห็นลูกน้องตัด เนี่ยจัดไปอะ สีชมพูเนี่ย
This is some of my best work yet.
2,000 บาทไทยสบายสบายมีเงินพกเงินสดล้านกว่าบาทไม่รวมในบัญชี
อ๋อท่านเอาทรงเดิมมานี่
ผมเอาทรงเดิมผมอยากเปลี่ยนสี
อ๋อ
อ่ะตัดซะ
Come back anytime.
เดี๋ยวฉันจะรอ
ได้ครับท่าน
เดี๋ยวฉันรอของตัด ไวๆล่ะอย่านาน
What do you have in mind?
เดี๋ยวคลิปมันจะยาว <laughs> เดี๋ยวนั่งรอแล้วกัน
อ้าวทำ ไมตาผมโบวะเนี่ย
โอ้ <laughs> รีบตัด ปากเปิดใครไปพาทำ คันหัวเลย เอาตัดเร็ว รีบตัดหน่อยเจ๊เขารอเนี่ย ร้านก็ถือว่าตัดดีนะ ออกแบบมาก็ร้านก็ เหมือนทั่วไปแหละ เหมือนที่ที่หนึ่งแล้วนะคล้ายๆเลย
ที่ไหนท่าน
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเด้งเดี๋ยวเด้งใจเย็นใจเย็น
อ๋อ
เผื่อวันนั้นเขามาดู
This is going to look so good.
เฮ้ยรีบตัดดิ ตัดไปตัดไป เดี๋ยวนั่งรอ มันตัดนานยังวะ รายละเอียดมันเยอะเหรอ
เยอะท่านเยอะ
โอ้ยไม่นั่งแม่งละ ไปเสร็จยังเสร็จยัง
เดี๋ยวเสร็จแล้วท่านรอแป๊บ
เดี๋ยวต้องไปตึกใบหยกต่อเดี๋ยวต้องไปเอาเครื่องบินนะไปตึกใบหยกต่อเดี๋ยวเอารถไปเก็บที่บ้านเดิมอ่ะจำได้เปล่า จำทางได้เปล่าเนี่ย ฮะ
จำได้อยู่ท่าน
โอเคโอเครีบตัดรีบตัดเดี๋ยวรอในรถนะร้อนมาร้านแม่งไม่มีแอร์เท่าไหร่นะเนี่ย
เสร็จแล้วท่านเสร็จแล้ว
ทรงนี้แหละทรงนี้แหละไป
Thanks for stopping by.
<laughs> เดี๋ยวโอนแม่เดี๋ยวโอนแม่
โอ้ โอนอีกแล้ว
เดี๋ยวโอนแม่เดี๋ยวโอนแม่ เดินไปเดินไป ถอยรถก่อนถอยรถ นั่งหน้าดีกว่าหลังไม่ได้เรื่องเลยว่ะ หลังมีแต่แบบเดี๋ยวนั่งเลยแล้วกันวันนึงยอมเป็นแบบคู่หูแล้วกันไอ้เหี้ยเป็นมือขวาประธานาธิบดีบอกให้ใส่เสื้อดำมึงนี่รั้นจริงๆเดี๋ยวกูตบ
<laughs>
<laughs> ถ้าหัวเกียร์นี่ตบไปนานแล้ว ขับดีๆหน่อยขับดีๆไปเฉียวว่าทำไมล่ะ โอ้ถนนมีมึงขับอะไรของมึงเนี่ยเดี๋ยวกูไล่มึงออกเลยนะ โอ้โห
เขาขับรถกันอย่างนี้ท่าน
โอ้โหขับรถบ้าบอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยขับมางี้โอ้โหเอาอาวุธมาเลยเหรอ เดี๋ยวพาผมไปบ้านเดิมอ่ะ
ใช่ทางนี้ปะวะเอ้ยไม่ใช่วะ
ผมเบื่อรีบูซีแล้วเดี๋ยวผมดูให้โอ้จำบ้านผมยังไม่ได้เลยไม่ใส่ใจเลยทางนี้
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
นั่นแหละ เดี๋ยวเอา BM ผมไปดีกว่าขับให้ผมหน่อย เบื่อรถนี้แบบ ผมนั่ง BM น่าจะสบายกว่า พาผมไปตึกใบหยกหน่อยผมอยากชมวิวที่เมืองนี้บ้างผมไปชมประเทศอื่นละ เฮ้ยขับดีนี่หว่า เดี๋ยวเอากระจกไปซ่อมเนี่ย ถึงบ้านก็จอดรถให้เป็นระเบียบนะ
ได้ท่าน ใครเขาทำอ่ะท่าน
อะไรนะ
ทำไมกระจกแตกอ่ะ
มึงอะถีบ <laughs> แม่งมาถีบเป็นได้โอ้โห เดี๋ยวลดเงินเดือนแล้วกัน
ก็ รถเงินเดือนอีกแล้ว
เดือนนี้เอาไป 9,000 แล้วกันปกติก็ได้
จะหมดแล้วนะ
15,000 แล้วเดือนนี้ให้ 9,000 มา พอเปล่าพอใช้เปล่า
ไม่พอแล้วใครไม่พอแล้ว
<laughs> งั้นเอาไป 19,090เอารถไปเก็บที่เดิม เอามีลูก
อ้าวท่านซื้อเพิ่มเหรอเนี่ย
มีซื้อเพิ่มมีหลายคันมีหลายคันโอ้โหเลยไม่ค่อยซีเรียสหรอก แต่ขอลดเงินเดือนค่ากระจกนะ ไปอยากนั่ง BM
อ๋อท่านนี่ใครมาตัดอะไรเนี่ย
อ๋อพวกลูกน้องผมอย่ามายุ่งกับบ้านผมเลย ปล่อยไปปล่อยไปเดี๋ยวจะติดดาวเบาๆมันจะชอบแจ้งความพวกนี้ กาดทำงานแล้วตื่นมาทำงานงี้หน่อยกาด ทำงานดี เปิดประตูให้ดีมาก พาไปสนามบินหน่อย อย่าไปสนามบิน เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งชนรถสิโอ้โห มึงนี่
<laughs>
รถอีก <laughs> โอ้โห
ยังไม่ทันชนเลยแค่เฉียว
Z4 พังเลยอ่ะ
แค่เฉียวเองท่านยังไม่ได้ชนเลย
ดูสิมันถลอกไหมเนี่ยสีมันดูไม่ได้เนี่ย
ไหนอะไหนอะ
นี่ข้างหน้าเนี่ย
โอ้นิดเดียวอะนิดเดียวสะกิดหักกันเดินกูอีก
ไปสนามบินไหนก็ได้ที่พาไปถึงตึกใบหยกเร็วๆอยากดูวิว ประเทศนี้มั้ง
งั้นงั้นเดี๋ยวไปนอกเมืองกันท่าน
ไปที่มันเร็วๆอ่ะ เบื่อละ รถก็เอามาชนโอ้โหไม่ได้เรื่องจริงๆไงมาริไอ้กาดคนนี้มือขวาคนนี้ไม่ได้เรื่อง มันต้องไล่ออกแล้ว ยังไม่ปรับปรุงนะ โอ้ขับรถก็ขับดีอยู่แต่ว่า ไม่ดีอ่ะ <laughs> ไม่ดีแล้วนะ เพราะว่าเฉียวแล้วขั้นแรกก็ชมว่าขับดีนะลีมูซีนเนี่ย อ๋อมันไม่เหมือนกันใช่ไหม
ไม่เหมือนกันรถมันคนละขนาด
โอ้ทำไมไม่ไปทางนั้นรถมันเปิดไหมเนี่ย
เออนั่นน่ะดิ
ขับทางเส้นใหญ่สิโอ้
GPS GPS มันพามาทางนี้อะท่าน
ก็แกก็แยกแยะเลยสิทางมีเยอะแยะ ไม่ใช่ว่าจะไปแต่ทางนี้ ดูสิรถมันเปิดไหมเนี่ยเป็นฝุ่นโอ้เพิ่งให้เขาล้างมาแล้วมึงดู <laughs> มึงเหินมึงดีๆหน่อย โอ้โหดูสิขับรถดูไม่ได้เลยเนี่ยโอ้โหขับคันไหนพังคันนั้น เฮ้ยเขามีงานอะไรวะตรงนี้
เดี๋ยว
น่าจะมีงาน
ท่านจะจอดดูว่าละท่าน
ไม่แวะไม่แวะอยากไปตึกใบหยก คลิปนี้มาเพื่อตึกใบหยก เราจะไปโดดตึกใบหยกแล้วนะ
โอ้รถท่านนี่ดีเหมือนกันนะเนี่ย
ซื้อมาหลายล้านอยู่อะ กะจบที่ตึกใบหยกพอวันนี้ โอ้โหแล้วทำไมไม่ไปทางที่เป็นถนนดีๆอ่ะ
GPS มันพามาท่าน
โอ้โหทำอะไรก็ไม่รู้ รถครึ่งโหลดมาก็โอ้โห โชคเสียหมด ทางก็มีแต่ฝุ่น บริการมือขวาไม่ได้เรื่องเลย
นี่ไง มันทางลัดนี่โถมันก็
โอ้โห รถเสียหมด ถึงผมจะรวยผมก็รักรถนะ โอ้ แย่จริงๆ ไปรีบไปรีบไป แรงได้แค่นี้เหรอ
เอารถท่านนี่แล้วท่านพูดกับผมทำไมเนี่ย
<laughs> อะไรนะ
รถท่านเองอะท่านทำเอง
ปกติผมขับมันแรงกว่านี้นะ ผมใช้แซโป
งั้นท่านลงมาขับ <laughs> ท่านลง
ไม่ ขับมาขับมาขับมา
อ๋อ
เดี๋ยวไล่ออก
เผื่อท่าน เผื่อท่านขับมันจะแรงขึ้น
ร้านเหรอร้านเหรอ
<laughs>
ดื้อจริงๆไอ้ลูกน้อง โดนลดเงินเดือนยังไม่พอนะอยากโดนลดอีกหรือไง
โอ้ ทุกวันนี้ผมเหมือนทำฟรีอยู่แล้วเนี่ยหักเงินเดือนเก่งเหลือเกิน
<laughs> เออไปไปรีบไปสนามบินนะ พอดีได้เวลาด้วย ชมเวลาคืน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คันไหนอะที่เตรียมไว้ให้ผมอะ
เอา ท่านเอาคันนี้เลยไหมล่ะ นี่ขึ้น
คันไหนที่เตรียมไว้ให้ผมอะ เออมันต้องแบบไม่มีอาวุธนะ
เอาคัน เอาคันนี้เลยไหมล่ะนี่
มันไม่ต้องไม่มีอาวุธนะ
นี่คันนี้เลยไหมล่ะ
คันนี้มันอันนี้ไปแอร์ไม่ค่อยเย็น
อ๋อเอาคันนู้นแล้วกัน
โอเคโอเคไปขับไม่ทันนะ ปูพรมยังอ่ะ เช็ดเบาะด้วยเช็ดเบาะยังเช็ดเบาะยัง เช็คระบบดีนะ เอ้ยเดี๋ยวเราต้องนั่งหลังหน่อยแล้วกัน เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอ้ยลงมาใหม่ลงมาใหม่ประธานนั่งงี้ไม่ได้โอ้โหกลัวตกกลัวตก
อ๋อ
กลัวตก เออต้องนั่งงี้แบบนั่งเมื่อกี้เสียวเลยประธานาธิบดีแล้วประตูไม่ปิดอ่ะทำไมมันไม่ปิด
เอาท่านไม่ติดล่ะ
<laughs> ขึ้นไปขึ้นไป โอ้โหเออปิดประตูละเออพาไป
เอากระจกหน้าแตกว่ะท่านรับลมหน่อยแล้วกัน
โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรพาไปตึกใบหยกหน่อยโอ้ไม่ได้ชมไม่ได้มาประเทศนี้นาน ไปไปไปตึกใบหยกนะคิดถึงละ ขับให้มันไวๆเลย ไป ขับไม่ได้แค่นี้เหรอ จะพาสูดบรรยากาศ
ท่านมาขับเองมา
<laughs> อันนี้เป็นอะไรเนี่ยไม่ได้มาประเทศนี้รีวิวได้หน่อยนะ
อันนี้เรือนจำท่าน
อ๋อเคยไปอยู่ไม่ใช่เหรอ
นิดนึงนิดนึง
เออทำไมประกันมันนั่นก็คงไม่ได้ออกหรอกวันนี้ทำตัวดีๆเดี๋ยวให้กลับไปติดใหม่ โอเคนะ ไปไปตึกใบหยกนะ ติดล่มมาละโอเคจะได้โดดได้แล้วหน่อย ไม่อยากเอาปืนออกมาโชว์หรอก มันน่ากลัวนะ โอ้
เอา นี่บ้านท่านนี่ระเบิดเลยไหม
โอ้ใจเย็นใจเย็นดูดิมันมีคนอู้งานเปล่า
มองเห็นด้วยเหรอวะ
<laughs> สมมุติสินายต้องสมมุติบ้างโอ้โหนายเล่นเป็นสมมุติเลย
อ๋อ อ๋อท่านก็สมมติเกินไป
อืม จะถึงยังเนี่ยตึกใบหยกมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
โน่นไงข้างหน้าไงท่านโอ้โหใจร้อนอีกแล้ว
อันนี้ไม่ใช่ประเทศไทยใช่ไหมนี่เป็นประเทศไทยเหรอ
ใจร้อน ใจร้อนอีกแล้ว
โอ้ประเทศไทยเขาพัฒนาไปขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ท่านนี่ใจร้อนเหมือนจริงๆเลย
นี่ใช่ประเทศไทยไหมเนี่ย
ไม่น่าใช่นะท่าน
อืมไม่รู้ประเทศแหละ แต่รู้ว่ามีตึกใบหยก
ประเทศลอสซานตอสท่าน
อ๋อลอสซันโตสนะ เอ๊ะเราส่งมา นี่ใช่ไหมตึกที่สูงที่สุดในเมืองนี้เนี่ย
ใช่แล้วท่าน
อืม ลงขับลงเป็นหรือเปล่าเนี่ย เนียบเนียนนะไม่กระตุกกระเตก <laughs> เฮ้ยลงอะไรครับเนี่ย
เลยเลยเลยท่านเลยเลยเลย
เฮ้ย ขับเป็นหรือเปล่า เอ้ยไม่เอานะไม่เอานะ โอ้ลงต้องดีๆหน่อยโอ้โหบรรยากาศเมืองดีนะ โอ้ย เมืองไม่ได้มานานนะสวยเหลือเกิน โอ้บรรยากาศได้เลยนะ บรรยากาศเมืองนี้ได้อยู่นะ
เออท่านดูมีพระจันทร์ด้วยท่าน
ไหนไหนไหนชี้ชี้เลยโอ้ยพระจันทร์เต็มดวง เออไว้ก่อนธุรกิจ โอ้โห จะโดดด้วยจะโดดด้วยกันไหม
โดดทางไหนอะท่าน
แค่อยากมาโดดตึกใบหยกก็เฉยที่มาเที่ยวเมืองเนี่ย หาที่โดดโอ้โหเมืองก็สวยนะเมืองก็สวยนะ สวยเลยทีเดียวนะฮะยามค่ำคืนนะ เออ เอ้ยไปตรงเคนอะโดดโดดโดดไปตึกดูให้ดูดิ เออโดดโดดโดดฝั่งไหนดีวะหาที่ลงดิหาที่ลงดิ <coughs> หาที่ลงก่อนหาที่ลง มีลานให้ลงเปล่ามีลานให้ลงเปล่า
เฮ้ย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 
เอ้ยมี
ยังยังยัง
ร่มมีนายมีร่มยังมีร่มยังเนี่ย
มีอยู่ท่านมีอยู่
ไปเดี๋ยวโดดไปตรงนู้นแล้วกันเดี๋ยวโดดไปตรงนู้นตามมาตามมา มามาโดดติดติดนะ เออโดดโดดติดติดขึ้นมาวันนี้ขึ้นมาวันนี้แล้ว เออ มามาคนละฝั่งคนละฝั่ง มันจะเสียวๆหน่อย
อืม
<laughs> โอ้โห ไงล่ะตึกยังสูงอ่ะ เออตึกยังสูงอ่ะ ไปมาพร้อมกันหนึ่งสองสามโดดเลย มา ไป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 นำไปนำไปไปนำไปกลัวว่ะ
ทางไหนอะ ทางไหนอะ
ให้มือขวาเปิดเออไปตรงปลายแหลมๆ เดี๋ยวเออไป เอ้ยมาแล้ว เอ้ยไปลงตรงไหนดีตรงไหนลานว่างๆ เฮ้ยทำไมมันร่อนดีจังวะ
ลมมันแรงท่าน
เอ้ยร่อนลงหน่อยได้ไหมเฮ้ย เฮ้ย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  <laughs> ประธานตาย
ท่านมุด ท่านมุด
โอ้โหได้ประธานตายครับโอ้โห
มุด มุด
ตกตายนะ
ถ้า
ลงไม่เป็น
เออเดี๋ยวผมเอารถไปรับรถผมจอดหน้าตึกพอดีเลย
โอเคโอเค มารับหน่อยมารับหน่อย อยากกลับบ้านละ เอารุ่นอะไรมารับอีกเนี่ยแลมโบหรือเปล่า โอ้ถอยแลมโบใหม่โอเคโอเค เดี๋ยวกลับบ้านหน่อยแล้วกันวันนี้เหนื่อยแล้ววันนี้เหนื่อยแล้วไปกลับบ้านนะ แค่มาอยากมาโดดตึกแค่นี้แหละ แม่ง แกล้งเราปะเนี่ยทำไมล่มเป็นเงี้ย ทำไมล่มมันอันนี้เอง
ท่านต้องไปฝึกโหลดร่มใหม่แล้วนะท่าน
โอ้โห ล่มมันไม่ปลดอ่ะทหารไม่ได้เช็คให้เหรอมือขวาไม่เช็คให้เลย โอ้โหโดดลงมาตกได้ไงเนี่ยบ้าไปแล้วไปรีบกลับบ้านด่วนเลย
เมียท่านตามมาครับ
ขับไปเลย120อ่ะ ขับไปเลยวันนี้เหนื่อยแล้ว โอ้โห อยู่กับมึงนี่เหนื่อย <laughs> แม่งทำรถพังทุกคันต้องไปซ่อมเสียเงินไม่รู้เท่าไหร่ เงินก็ยิ่งหายากช่วงนี้ มันยุคโควิดอ่ะรู้จักไหม แต่มันไม่ค่อยใส่แมสหรอกมึงเนี่ย
อันนี้รถผมเองผมไม่ค่อยชนหรอกท่านรถท่านผมชนหมด
บ้าว่าละ ไปไปรีบถึงบ้านไปดูการที่ทำงานเปล่า เอาแลมโบมารับก็ดีเหมือนกัน ถึงไวดิ ไปจอดหน้าบ้านหน่อย โอ้ย มึงจอดให้กูกระแทกกระทันอีกแล้วนะ
<laughs>
เฮ้ยวนทางนี้ไม่ได้ต้องวนทางประตูบ้านเรื่องมากเรื่องมากไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ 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 มันก็ทางเดิม มึงเคยจนตัวเองเหรอโอ้โห โอเค จะไปไหนก็ไป
อ๋อได้ท่าน
จะไปไหนก็ไป
ไปแล้วนะครับท่าน
เจอกัน โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะผมก็ถึงบ้านแล้วนะกับไอ้มือขวาโอ้โหทำงานไม่ได้เรื่องเลยนะ นี่ก็ขอตัวไปพักผ่อนกันนะใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะ แล้วก็กดติดตามนะวันนี้ลาไปก่อนนะบ๊ายบาย
Como se llama?